ลงรายชื่อที่แก้ไขแบบใช่ไหมฮะ แล้วตอนนี้สตง.ก็เลย ส่งผู้มอบอำนาจมา กำลังสอบปากคำอยู่ นะ เขาร้องทุกข์ดำเนินคดีใครบ้าง
สามบริษัทครับ
บริษัทผู้ควบคุมงาน
ผู้
ผู้ก่อสร้าง
ผู้
ผู้คุมงานอย่างเดียวใช่ไหม ทีนี้เราก็ยังขาดเอกสาร เรื่องแก้ไขแบบอยู่ถูกไหม
เอกสารหลักฐานที่มีชื่อของสที่ อ้างว่าถูกต่อ
ก็ยืนยันว่าอยู่ระหว่างเร่งรัดการสอบสวนปากคำผู้เกี่ยวข้องทุกส่วนทุกฝ่ายนะครับณตอนนี้ ก็พนักงานสอบสวนนี้ก็ไม่ได้หยุดกันเลย นะครับ <coughs> มีผลการตรวจที่เราส่งเหล็กส่งปูนก็ส่งไปชุดหนึ่งแล้ว นะครับตามลำดับที่เก็บได้ ตอนนี้ก็คือที่หน้างานก็ชุดพถก็เก็บอยู่
วันนี้สอบปากคำไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
แล้วก็ประจักษ์พยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด51รายนะครับสอบผู้บาดเจ็บ7รายนะครับสอบญาติผู้เสียชีวิตทั้งหมด35รายนะครับ ซึ่งตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตนะครับทั้งนี้ตัวเลขนะครับก็คือ ผู้เสียชีวิต51รายมีชิ้นส่วนบางส่วนนะครับที่กำลังพิสูจน์ DNA อยู่นะครับในการตรวจสอบนะครับ สำนวนคดีชันสูตรก็รับตามตัวเลขยอดผู้เสียชีวิตอยู่นะครับ
ตอนนี้พอถอส่งหลักฐานอะไรที่พอจะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องบ้างหรือยังครับ
คือเราทยอยส่งที่เราเก็บรายวันเนี่ยเราทยอยส่งนะครับในการตรวจผลก็ รอรับกลับมานะครับซึ่งในส่วนของผลของอุตุนิยมวิทยาตอนนี้ได้รับแล้วใช่ไหมตัวจริงเอกสาร นะครับกำลังวิเคราะห์ข้อมูลนะครับที่ได้รับจากทางอุตุ นะครับนำส่งประกอบ นะครับ ก็ยืนยันนะครับว่า เร่งรัดในการสืบสวนสอบสวนในเรื่องนี้เต็มที่ซึ่งตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการจะขอผลการตรวจสอบก็พยายามเร่งรัดทุกวันเลยนะครับในส่วนของสภาวิศวกรรวมถึงวิศวกรรมสถานนะครับที่เราส่งแบบไปตรวจนะครับเราก็รอผลจากเขาอยู่เหมือนกันนะครับรวมทั้งนะครับข้อมูลของกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคร ซึ่งตอนนี้ทางคณะกรรมการก็เร่งรัดในการ รอรับผลในส่วนนี้อยู่เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนผู้เกี่ยวข้องที่นำเรียนว่าทั้งหน่วยของสตงเองนะครับซึ่งมาให้การอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเอกสารยังไม่ครบถ้วนนะครับรวมถึงการตรวจรับพัสดุนะครับแต่ละงวดงานตอนนี้เราก็ยังได้รับไม่ครบถ้วนนะครับก็เร่งรัดอยู่ในการขอข้อมูลนะครับทั้งหมดอยู่ในมือว่ามีการแบบที่ออกไปกับแบบแก้ไขนะครับสัญญาที่มีการแก้ไข นะครับตอนนี้ยังไม่ครบถ้วนพนักงานสอบสวนเร่งรัดอยู่นะครับขออนุญาตนำเรียนความคืบหน้าเบื้องต้นนี้ก่อน
ค่ะรบกวนสอบถามในเรื่องที่บอกว่า มีนักศึกษาที่ทำในส่วนเป็นเหมือนวิศวะเนี่ยค่ะเขาอยู่ในส่วนงานไหนนะคะที่เมื่อกี้บอกเอกสารไม่ได้ไม่ครบถ้วน
ไม่มีข้อมูล
ยังไม่มีข้อมูลเลย
ที่เมื่อกี้เห็นท่านรายงาน
ไม่ใช่
เพราะเอกสารเนี่ยก็รายชื่อของวิศวกรผู้ควบคุมงานเนี่ยเขาก็จะมีรายชื่อที่บริษัทควบคุมงานเขาส่งมาให้สตงอยู่ครับ มีชื่ออยู่ ก็คงไม่มี
ไม่ใช่นักศึกษาจีน
ไม่ใช่เรื่องคือในแบบเนี่ยก็จะมีวิศวกรผู้เซ็นชื่อ ของกลุ่มไอ้เนี่ยที่ทางฝั่งของสตงเนี่ยเขาระบุว่าจะดำเนินคดีร้องทุกข์กับผู้หนึ่งผู้ใดบ้างในส่วนที่มีการใช้เอกสารปลอมที่ส่งให้สตง
อย่างนั้นคือยืนยันว่าไม่มีนักศึกษาจีนที่ปลอม วิศวะเข้ามาเกี่ยวข้องในส่วนของสตง
รายชื่อทุกคนเรามีการตรวจสอบอยู่แล้วนะครับว่าบุคคลคนนี้เป็นวิศวกรตัวจริงหรือตัวปลอมหรือถูกอะไรยังไงเดี๋ยวเขาตรวจสอบต่อหลังจากที่เขายื่นเรื่องมาให้เราก่อนว่ามีใครบ้างในเอกสารตัวนี้ครับ ก็ต้องตรวจสอบต่อไป นะครับพอเบื้องต้นก่อนนะครับ
เห็นเมื่อวานมีวิศวกรที่ชื่อพี่มนต์เข้ามาให้ปากคำ เป็นไงบ้าง
เมื่อวานทางคุณพิมลมาให้ปากคำแล้วว่าเป็นแค่ที่ปรึกษา
ศึกษาครับ
ที่ปรึกษาที่เขามีส่วนได้ส่วนเสียหรือมีการรับเงินอะไรจาก
เมื่อวานเบื้องต้น
ก็ได้รับค่าจ้างในการศึกษาเพียงครั้งเดียวนะครับ ก็เป็นจำนวนเงินไม่มากนะครับครั้งเดียวแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอีก
เขาให้คำปรึกษาแบบไหนบ้าง ที่คุย
เมื่อเกี่ยวกับการออกแบบครับ
แต่ได้ไปเซ็นอนุมัติอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเซ็นรับรองอะไร
ก็น่าจะเป็นในฐานะที่ปรึกษาครับในส่วนการดำเนินการส่วนอื่นเนี่ยก็จะเป็นของวิศวกรเป็นหลักครับ
งั้นถือว่าสำนวนคืบหน้าไปประมาณ
ตอนนี้นะครับถ้าถามว่าที่เราเร่งรัดผลการที่เราส่งออกไป นะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับถ้าได้ผลมาเร็วเนี่ยพนักงานสอบสวนพยายามเร่งรัดในส่วนนี้ในการจะเพื่อทำการแจ้งข้อกล่าวหาในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องในการกระทำในครั้งนี้นะครับ
ทางต้นสังกัดอย่างสตงที่บอกว่ายังติดในเรื่องพัสดุที่ไม่ได้ส่ง เอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพราะอะไรอะคะ
เขาก็รอรวบรวมของเขาเหมือนกันในส่วนที่ผู้ที่ส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าที่นำเรียนที่ว่าที่ผ่านมาคือท่านนายกรัฐมนตรีก็เร่งรัดไปทางสตงส่วนหนึ่งให้แล้วนะครับซึ่งพนักงานสอบสวนก็รอผลจากเขาที่กลับมาเนี่ยนะครับณตอนนี้เนี่ยคือมันยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับอย่างของเรื่องตรวจรับเนี่ยยังมาไม่เลยมาที่22งวดงาน นะครับยังมาไม่ครบถ้วนเลย นะครับว่าเขาตรวจรับเรื่องอะไรไปบ้างนะครับแต่ละงวดงานที่จ่ายตังไป นะครับในส่วนหนึ่งสองคือสัญญาที่ทำในการแก้ไขตัวจริงตอนนี้ยังไม่ได้รับนะครับตอนนี้ก็เร่งรัดอยู่เขาก็ยืนยันว่าประสานตอนนี้เขามาให้การในเรื่องของเรื่องปลอมเอกสารนี้ก่อนที่ใช้เอกสารปลอมนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะเร่งบ่ายนี้นะครับจะมาให้ ก็ขอดูเอกสารทั้งหมดก่อนนะครับ
ดูแล้วจากการสอบปากคำแล้วก็พยานหลักฐานณตอนนี้ที่มีนี่มันพอที่จะดำเนินคดีกับใครได้บ้างไหม
ก็ยืนยันว่าใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับพยานหลักฐานถึงใครผู้ใด นะครับหรือ นะครับบริษัทใดนะครับก็ยืนยันว่าดำเนินคดีทุกองค์ประกอบความผิดยืนยันอย่างนั้นดีกว่านะครับ
เร็วๆนี้จะออกหมายจับแน่นอน
ก็ยืนยันว่าเร่งรัดอยู่เต็มที่อยู่แล้วนะครับ เพื่อให้ความจริงประจักษ์เพราะว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้บัญชาการแห่งชาติก็เป็นห่วงเรื่องนี้มากนะครับก็เร่งรัดพนักงานสอบสวนทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับในการช่วยกันในเรื่องของการดำเนินคดีในส่วนนี้ให้เสร็จสิ้นไปนะครับ ในส่วนของพนักงานสอบสวนเนี่ยตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าเราก็ร่วมมือนะครับกับทางDSI นะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมโยธาธิการนะครับแล้วก็คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ทางรัฐบาลโดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตั้งขึ้นนะครับก็ต้องรอผลทุกมิติในส่วนนี้เข้ามาประกอบนะครับในส่วนของพนักงานสอบสวนนะครับ
ไม่มีใครแทรกแซงเข้ามาในการทำคดีเลย
ยืนยันนะครับ คดีนี้นะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนสืบสวนเรื่องนี้นะครับและทำงานอย่างจริงจังตรงไปตรงมาว่าตามหลักฐานที่มีทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่าตึกมีการถล่มเกิดขึ้นจริงนะครับมีผู้เสียชีวิตเพราะฉะนั้นก็ยืนยันกับพี่น้องประชาชนนะครับด้วยความสัตย์จริงว่าพวกผมเนี่ยในทางพนักงานสอบสวนนะครับและฝ่ายสืบสวนทุ่มเทงานอย่างเต็มที่และให้ความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือทาง DSI นะครับกรมโยธาธิการคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดในการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะครับกองผู้ฐานทำงานหนักๆมากทุกวันนะครับตั้งแต่วันเกิดเหตุนะครับในการเก็บพยานหลักฐานทั้งหมดที่หน้างานนะครับซึ่งตอนนี้ก็เราเห็นกอง ปูนกองเศษปูนเราก็พยายามรื้อทั้งหมดนะครับเพื่อให้ถึงชั้นล่างนะครับได้เก็บหลักฐานที่สมบูรณ์อยู่ที่ด้านล่างอยู่นะครับตอนนี้รอผลอยู่ทั้งหมดนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนความคืบหน้านะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ